ให้สบายดีพี่น้องสุขทุกคนครับ เอาสวัสดีครับ
ไปบ้าน
เอาเชิญครับเชิญครับคุณพ่อ
เอาไก่มาฝาก
โอ้ยอดของฝาก ปาดไก่ จาก
สวนกวาง
ปาดไก่ย่างเขาสวนกวางย่างดี โอ้ ธรรมดาตัวนี้ คุณพ่ออันนี้เดี๋ยวขออนุญาตครับ มานั่งเล่นถาพอดี นี่ คุณพ่อยังครับคุณพ่อวีระ
วีระ
นะครับจากอำเภอ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวาง นะครับ มื้อนี้ สั่งตรงมาจากเขาสวนกวางครับมื้อนี้มา ส่งสัญญา นะครับคิวงาน ปีหน้า นะครับพร้อมกับ ของฝากโอ้ พ่อเอากาแฟบ่พ่อ
เขากินแล้วกินมันสองแก้วแล้ว
กินบ่
อย่างนอก
<laughs> กินมาสองแก้วแล้วยันเนาะ โอ้แสดง เคยเห็นรูปกันเทียบบ่เนี่ยเคยเห็นผมเทียบบ่
แต่กี้เห็นอยากจะเป็นเด็กหน่อยผมจะได้พอไปตั้งมองกันไม่เพิ่นพยาการนั่นเนาะ
ครับพอสงกรานต์ครับ
พอ
พอสงกรานต์นาวงศา
แม่น ผมมาหาเพิ่นได้เดียวเคยเอาเพิ่นไปเรียนแต่เพิ่นจากรถแห่ผมไม่ได้ตีผมรถแห่
โอ้พอมีรถแห่
มี
รถแห่ ชื่อรถแห่
กุหลาบแดง
กุหลาบแดง ตอนนี้มีบ่ตอนนี้
มี
รถแห่กุหลาบแดง
ครับ
อยู่อำเภอ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางโอ้ เจ้าของรถแห่กุหลาบแดงครับคุณพ่อวิระ นี่เนาะถือว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นตัวแทน ในการทำสัญญาว่าจ้าง กับงานวันที่เท่าใดก็พอ
วันที่10 เมษายน
10 เมษายน
68
68 2568อยู่บ้านใดก็พอ
บ้านเดียม
บ้านเดียมดอเด็กนี่เนาะ
แม่
ดอเอียมอเดียมไม่เอกเดียมตำบล
เชียงแหว
เชียงหรือเชียง
เชียงแหว
เชียงแหว อำเภอ
ว่าปี
กุมภาวะปีจังหวัด
อุดร
อุดรธานีครับโอ้ พอดีมื้อนั้น สิเว้าสู่ฟังก่อนเนาะอันนี้ก่อนที่ให้คุยกัน เมื่อพ่อคุยกันกับผมก่อนหน้านั้นเป็นเดือนแล้ว เดือนกว่าแล้ว แล้ว ก็เลยรอสัญญานี่ล่ะมื้อนั้น เจ้าภาพทั้ง ส่องดาวเพิ่นก็โทรมาด่วนมื้อนั้นเฝ้า หลาย ก็เลยคิดว่าวันที่10บ่ทันได้โอเคกัน ก็เลยได้ไปทำสัญญามื้อนั้นเด้ว่าวันที่10แต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นบอกจั่งซี้ก่อนที่ทำสัญญาเพิ่นว่าวันที่11ว่างบ่จริงๆเขาเจ้าอยากได้วันที่11ผมก็เลยว่าวันที่ 10ว่างวันที่11บ่ว่าง ตอนที่ผมว่านะ ก็ เอาไปมาคุยกันพ่อโทรหาผม <laughs> ว่าอย่าฟ้าวไปรับงานเด้อล็อกไว้วันเดียววันที่10ก็พอดีครับเพิ่นเลื่อนมื้อให้อยู่
ก็ตีจากกรุงว่าปีไปช่องดาวไกลพอดี
ก็ประมาณ 100กิโล
พอดีพอดี ต้องตีไกลตลอดไปเลย
ครับ เมื่อกี้ครับ ต่อจากหั้นกับ สุวรรณภูมิก็โทรหาบางพ่อสิย่างมานี่ผมวางสายพอดีเจ้าภาพสงกรานต์ ครับถือว่ามื้อแลงก็ตกลงกันเอานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าคุณพ่อวิระนะครับเจ้าของรถแห่กุหลาบแดง นำสัญญามาส่งรายละเอียดต่างๆตามที่เว้ากันแล้วนะครับนี่บอกสวัสดีครับโอ้มาเท่ากันคุณแม่นะครับ นี่ครับเรียบร้อย สัญญาว่าจ้างก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยครับมื้อนี้มากับคุณแม่ นะครับคุณพ่อวีระนะครับเจ้าของรถแห่กุหลาบแดง บ้านแท้ๆอยู่ไสบ่
เขาสวนกวาง
ในเขาสวนกวางได้บ่
ครับ
ก็เคยได้ยินอยู่กุหลาบแดงนะเป็นรถแห่ขนาดใด
10 ล้อ
10ล้อบ่ตอนนี้แม่นบ่10ล้อ
คือเบาโจคันใหม่เพิ่น
ส่ำกันบ่
สำคัญ10 ล้อ
เพราะว่าผมก็เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ผมว่าสิไปเบิ่งรถแห่ล่ะรถแห่ผม12ล้อ
ต่ออยู่ไหน
อยู่โมเดิร์นบัสครับ
อ๋อ
ผม
สุดยอดก็มั่วหมดไปเนี่ย
เฮ็ดรถแห่ไฮเทคเลย ก็ถือว่าหนึ่งใน 5คันของประเทศไทย ในเพราะว่าผมเฮ็ด ไฮเทครุ่นใหม่เลย
อยู่บ้าน
นี่ ครับบ้านโป่ง นี่มื้อนี้ครับ นะครับคุณพ่อนะครับวีระกับคุณแม่มานำกันสัญญาว่าจ้างครับจ้างเราได้พี่น้องในวันที่ นะครับ10 เมษายน 2568 ครับพบกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับคาราวานทีมงานนี่ครับ ขอแจ้งพี่น้อง FC แฟนครับที่เขามาชม บางครั้งบางที่ก็ถือว่าเป็นตัวแทน ใส่คำว่าเขาสิบอกว่าเป็นสำนักงานหรือเป็นตัวแทนผู้ว่าจ้างเป็นออร์แกไน นะครับทันสมัยตะกี้เนาะ แต่นี่คือเป็นสำนักงานนะครับของพ่อวิระนี่เดี๋ยวผมหยิบ นี่ครับ เอาสิเอาแต่มุมนี่ครับหนังสือสัญญาว่าจ้าง ดนตรีและหมอลำสำนักงาน วีระธุรกิจบันเทิงก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องครับถือว่าอันนี้ก็สิเป็นแต่รุ่นพ่อพุ่นละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นลึงแก้นกัน
เรื่องก็พอ
กับคุณพ่อสงกรานต์ นะครับนี่ก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับเดี๋ยวมีโอกาสรถแห่
ครับ
ไปมานะครับคันมันเอื้อกันได้
ครับคันมันเด็กก็
ก็สิ
จอยให้แน่กันเฮ็ด
ได้ครับพ่อ
งานมันเยอะ
ได้ ผมบ่ฮู้ได้ว่าหัน 2-3 งานผม มีคนก็ทักทายหาผมหลายรถแห่ ว่าหันผมก็ได้เอาซองดูฮีไป รถแห่ซองดูฮีไปแทนบาง
บ่ทันใจแล้วไป
ของ
ออกพรรษา
ผมสิแล้วอยู่สิงหาครับ
ออกพรรษาพอดีออกกฐินพอดีเริ่ม
แม่นครับ
เขาเลยประชันกันแล้ววงนี้
เอา ครับ <laughs> นี่เด้พี่น้องนี่โอ้คันแดงๆคือซองดูฮีเลยพี่น้อง
เสียงสู้อยู่นี่บ่ได้
นี่เด้โอ้ของแท้กันตัวพี่น้องนี่ คุณพ่อเราก็ โอ้สายจวดคือกัน ฉะนั้นแล้วก็ฝากสำหรับรถแห่เด้อพี่น้องครับหรือพี่น้องส่วนทาง เขาสวนกวาง อยาก บ่อยากมาหาผู้ใหญ่บ้าน บ่อยากมาสำนักงานพี่น้องติดต่อคุณพ่อวิระ รถแห่กุหลาบแดงได้อยากจ้างหมอลำเพชรลำเพลินอยากจ้างรถแห่เพชรลำเพลินอยากจ้างรถแห่กุหลาบแดง นี่นะครับนี่เพิ่นอำนวยความสะดวกสู่สิ่งทุกอย่างหรือมหรสพได้ทุกแนวเนาะพ่อเนาะคือกันเนาะ
ทุกแนว
ทุกแนวกัน นี่ ครับถือว่ามื้อนี้มาฮอดจอดถึงพร้อมของฝากของดีไก่ย่างเขาสวนกวาง นี่ นะครับที่เคยกินประจำมาเที่ยใดผมมาแวะว่างอาทิตย์ว่าหันกับไปล่ำอุดรก็มาแวะกินกับแม่พรอยู่ กับทีมงานนะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่ออันนี้ครับ นี่ครับ <laughs> นะครับสัญญาว่าจ้างนะครับงานปีหน้าขอบคุณครับคุณพ่อครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับจากนั้นแล้วครับฝากพี่น้องมีรับแฟนเพลง FC แฟนคลับของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับงานฤดูกาลนะสงกรานต์นะครับ จริงๆแล้ว นะครับผู้ใดที่ว่าจ้างงานข้ามฤดูกาล สงกรานต์นี่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ต้องจ้าง 2-3 ปีครับทั้งสิได้เบิ่งขั้นต่ำ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง เจ้าภาพเจ้ากันเจ้างานเด้อนะครับ 0885335199 0885335199 ติดต่อสายตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
โอ้ชาไปเลยว่า